สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason TH นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Kingdom Rush Frontiers กัน เดี๋ยวนี้นะ cast แต่พวก Kingdom Rush ให้จนจบไปเลย แล้วเราก็จะค่อย cast เกมอื่น อาจจะมี My Survival แทรกมาบ้างนิดหน่อยอะโอเคป่ะเราไปเล่นกันเลย ด่านที่แล้วครับเราฆ่าไอ้อัมบราไปแล้ว เป็นบอส ด่านธรรมดา ต่อไปจะเป็นด่าน Elite ก็คือด่านระดับยาก ก็จะมีนี่ Dark Light Depths อันนี้ด่านเดียวเลย อันนี้มีแค่แบบพวกกิ้งก่า ตรงนี้เป็นโบนเบิร์กด่านซอมบี้ แล้วก็ตรงนี้พอร์ทอทูก้า โอเค เราจะเล่นด่านนี้ก่อน พอร์ทอทูก้า เป็นด่านปลา ซึ่งก็เท่าที่เคยเล่นมาเท่าที่จำได้นะ ยากอยู่ แต่เราก็จะสู้นะ ไปกันเลย มาแล้ว ไอ้นี่กำลัง อู้ชิวๆ แล้วก็ไปเล่นน้ำ โอ้สวัสดีพวก โอ้ทหารมาเล่นกันหมด โอ้โอ้เป็นเรียกอะไรล่ะเขาบอกว่าเป็นเช้าที่ดีที่อยู่ที่ทะเลนะ เออ ใช่ แล้วไอ้อ้วนก็บอกว่า มีอะไรที่ต้องรายงานข่าวไหมทหารก็บอกว่าไม่ แล้วมันก็บอกว่า เรานี่โชคดีเนาะที่ได้มาหยุดพักร้อน แล้วคนอื่นก็แบบเรียบร้อย แล้วก็เกือบจะโดนกิน โจรสลัดก็มาช่วยนะ โอ้ดีนะ โจรสลัดตรงนี้ มาจากตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้ด้วยดิ แล้วก็ตรงนี้ Desert Thug Dune Raider ยังเป็นพวกเดิมๆอยู่ เอาไปนี่ก่อนให้มันยิงเร็วๆขึ้น โอ้ นี่ไง ตัวใหญ่เนี่ย โหดไปเนี่ย โอ้ โหดอยู่ ตี 20 ถึง 40 ตรงนี้มีอะไร วอลฮาว 30 ดิสตั๊กฮิมอิมมอร์ทัล ทำลายเรือไปเรียบร้อย โอ้ มีตัวใหม่มาแล้ว กรีนฟิน โอ้ ผ่านด้วย เอากรีนฟินมาละ ตัวใหม่กรีนฟิน โดนแห แล้วก็วิ่งเร็ว มนุษย์ป่าเดินได้ โอ้ เลือด 300 เลยนี่ โอ้ มันจับไอ้ยักษ์ กรีนฟินไม่มีเกราะ สบายอยู่ โอ้ ดูเรดเดอร์ อิมมอร์ทัล ดีเซิร์ตอาร์เชอร์มาแล้ว เฮ้ย ปืนตีตั้ง80 ถึง 120 กรีนฟิน 13 วอลฮาว 15 นี่มาแล้ว โอเค มาเหมือนเดิม กินฟิน แล้วก็พวกที่มาจากทะเลทราย ดูเกาะหน้าลิง โอเค เราต้องหลบปืนใหญ่ด้วย แก๊งกรีนฟินเริ่มมาเยอะเรื่อยๆแล้ว กรีนฟิน 12 กรีนฟิน 12 โอเค ได้นกส่งยาแล้ว เอาระเบิดไปส่งใช่ไหมเนี่ย กินฟิน20 Desert Archer 19ดีเหมือนกันแล้วไอ้นกวางระเบิด ไม่ เตี้ยเข้าไปแล้ว โอเลสปาย2ตัว เลสปาย10กินฟิน6ว้าว เกราะเฮฟวี่ด้วย จะหมดเลยวะ โอเค Desert Archer 16อุ้ยมาทางนี้ละ Green Fin Red Spy Immortal 10ทำไมนักธนูมาเยอะจังวะ เป็นแถวเลย กินฟิน กินฟินและสปาย โอเค พอได้อยู่ โอเค อัพเลือดเทมพลาก่อน ดี ป้อมระเบิดขั้นเทพ ยิงได้ทุกทิศทาง นี่ไหนเนี่ย วอลฮาว66 Black Cirque Green Fin แปลงคือตัวอะไรเนี่ย โอ้ ตรงนี้ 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 โอ้ Black Cirque อ๋อ ตัวนี้นี่เอง Heavy Armor ด้วย Disable Tower แล้วก็มุดหัวลงดินได้ โคตรโกง แต่ถ้าโดนไอ้ลูกไฟนี่ก็จะตายนะ ดูมันมุดหัวเนี่ย ฮิวเลือดได้เต็ม ตี30 ถึง 50เลย อ้าวตายแล้ว เราต้องอัพอันนี้ครับ Totem of Spirit ทำให้ศัตรูใช้เวทมนต์ไม่ได้ Berserk 3 Desert Archer 5 Red Spy 4 Red Spy 9 แล้วก็ Immortal Desert Archer เอาที่สบายใจ จะจบเวฟแล้วไม่ต้องห่วง โอ้ เวฟต่อไปก็จะมา เอาเทมพาไปตีไม่ถึงเนี่ย แบ็คเซิร์ฟไอตัวนั้นเกือบตายแล้ว โอเค กินสปินและสปาย โอเค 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 พร้อมแล้วเว้ย เวฟสุดท้ายเราต้องชนะ เดี๋ยวตัวนี้ต้องตายแน่นอน โอ้ย อะไรวะ ไปยิงแบบกินฟินทำไม ทำไมไม่ยิงแบบแบ็คเซิร์ฟ โง่หรือเปล่าเนี่ย ไอ้พวกนี้ยิงตัวยิงไม่เป็นเด้อ ยิงแต่ตัวกากๆ ไม่ยิงตัวเก่ง ทหารมาไม่ แบ็กเซิร์ฟสองตัวเดินมาแล้ว เอ้า จบเกม ไม่จบเหรอ นี่คิดจะไม่จบเหรอ จบเกมครับ จบเกม จบเกม ตูม และสุดท้ายเป็นของอาร์คเมด เอ ยินดีด้วย คุณชนะ ได้เพชรตั้ง300นั่น ต้องเก็บเพชรไว้ซื้ออะไรดี Fat Boy หรือ Go Back Fat Boy ดีกว่า น่าจะดูปลอดภัยกว่า โอเค อัปเกรดครับ 5 point เดี๋ยวเราอัพอันนี้นะค่อยเราจะเอาอัพไอ้ธนูก่อน อัพธนูเสร็จปุ๊บค่อยมาอัพ3อันนี้ โอเค ว้าว พวกนี้ดีหมดเลยเนี่ย นี่ไงด่านต่อไป สตอมอโต ต่อจากนั้นก็จะเป็นเกาะอะไรสักอย่างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม Subscribe และแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเราติดตามคลิปใหม่ในอนาคตด้วยนะครับ 100 ซับเราจะเล่น ROV นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย